มีอีกหนึ่งประเด็นที่เกี่ยวข้องกับไทยแล้วผมคิดว่าจะไม่พูดเรื่องนี้ก็คงจะไม่ได้ต้องขอโอกาสในการหยิบขึ้นมาพูดหน่อยก็คือการอัปเดตความคืบหน้าเกี่ยวกับขบวนการ call center ที่ตอนนี้ไทยกำลัง จัดการมีเป็นวาระใหญ่โดยที่ถูกมองว่าจีนเข้ามามีบทบาทสำคัญ จนมีส่วนทำให้ไทยมีการผลักดันอย่างหนักแน่นในตอนนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ภาพที่เราจะได้เห็นอย่างที่ผมย้ำมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาล่วงเลยมาจนถึงวันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะได้เห็นภาพ ที่มีชาวต่างชาติที่อยู่ฝั่งนู้นฝั่งเมียวดี จำนวนมาก ถูกส่งกลับมาทางฝั่งไทย เราเห็นภาพไปแล้วนะครับก็มีทั้งคนจีนมีทั้งคนชาติในเอเชียมีทั้งคนที่มาจากแอฟริกานู่นเลย ก็เห็นภาพมาแล้ว และจะได้เห็นภาพต่อจากนี้ไปเรื่อยๆแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือในอีกวันสองวันนี้เราจะได้เห็นคนจีนล็อตใหญ่ ถูกส่งข้ามมาจากเมียวดี มาที่ฝั่งไทย แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นจะแตกต่างจากชาวต่างชาติชาติอื่นๆนะครับเพราะว่าชาวต่างชาติชาติอื่นๆในกรณีที่ส่งมาแล้วอย่างที่เราได้เห็นภาพกรณี260คนก็ยกเป็นตัวอย่างได้ที่ส่งกลับมาเมื่อวันที่12กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาล็อตนี้สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่ไทยรับตัวก็จะเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบทั้งเรื่องของสัญชาติและเรื่องของเจตจำนงว่าเข้าไปที่เมียวดีในฐานะที่ถูกหลอกเข้าไปหรือตั้งใจไป หลอกคนอื่นกันแน่ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยก็มีผลสรุปออกมาว่าส่วนใหญ่ถูกหลอกเข้าไป และมีส่วนน้อยแค่2คนที่สมัครใจเข้าไปทำงานเท่านั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นตามกระบวนการที่เกิดขึ้นกับคนชาติอื่นที่ไม่ใช่จีนนะครับเพราะว่าในกรณีของคนจีนจะแตกต่างกันออกไปครับ มีรายงานค่อนข้างยืนยันตรงกันจากหลายหน่วยงานแล้วนะครับว่าในกรณีรับกับคนจีนจะไม่มีภาพแบบนี้ครับ ในกรณีที่เป็นคนจีนนั้นจีนจะดำเนินการเองตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงปลายทางหมายความว่าอะไรครับจะดำเนินการเองตั้งแต่ไปตรวจสอบพลเมืองจีนที่อยู่ฝั่งนู้น แล้ว ดำเนินการส่งข้ามกลับมาที่ฝั่งไทยโดยขอให้ไทยอำนวยความสะดวกในเรื่องของความปลอดภัยจากชายแดนถึงสนามบินเท่านั้นโดยที่สนามบิน ที่แม่สอดเนี่ยนะครับก็จะมีเครื่องบินเช่าเหมาลำของจีน พร้อมรับตัวคนจีนกลุ่มนี้ไปทันที หลายคนอาจจะยังไม่เห็นภาพแล้วมันต่างกันยังไงความต่างก็คือกระบวนการในการคัดแยกคัดกรองซึ่งเดิมทีไทยทำกับชาวต่างชาติจะไม่เกิดขึ้นกับในกรณีคนจีนนะครับซึ่งในมุมหนึ่งคนก็มองว่าอ้าวก็ดีแล้วนี่ทรัพยากรที่เราต้องไปลงกับการตรวจสอบคนเหล่านี้ก็ไม่ใช่น้อยนะแถมต้องดูแลคนเหล่านี้มากน้อยแค่ไหนก็ไม่ทราบ บางประเทศจะรับหรือยังไม่รับหรือยังไม่พร้อมรับเราก็ต้องดูแลใช่ไหม การที่จีนบอกว่าเราไม่ต้องทำอะไรเลยเดี๋ยวจีนจัดการเองก็เป็นส่วนช่วยในการลดทรัพยากรของเรา ก็ดีอยู่แล้ว แต่ในอีกมุมหนึ่งคนก็มองว่าเฮ้ย นี่มันเรื่องอธิปไตยของชาติเลยนะ การที่จีนทำแบบนี้ได้โดยข้ามไทยไปเลยเนี่ยมันสะท้อนถึง ความคลุมเครือ ของอธิปไตยไทยหรือไม่ และยังไม่รวมถึงว่าการที่ไทยถ้ามีโอกาสได้สอบปากคำได้ตรวจสอบคนจีนที่ถูกส่งกลับมา ก็อาจจะช่วยต่อจิ๊กซอว์ขยายผลไปถึงขบวนการคอลเซ็นเตอร์ ภาพใหญ่ ที่ส่วนใหญ่ก็มีการหลอกลวงคนจีนส่วนหนึ่งก็มีการหลอกลวงคนทั้งโลกและอีกส่วนหนึ่งก็หลอกลวงคนไทยด้วยหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้ววันนี้ผมขออนุญาตใช้ตรงนี้ในการไล่เรียงเพื่อให้เห็นภาพนะครับแล้วก็วันนี้ก็ตั้งเป็นคำถามด้วยว่าทุกคนคิดว่าสิ่งที่จีนร้องขอมาฝ่ายไทยที่จะดำเนินการในการรับคนจีนกลับโดยไม่ผ่านกระบวนการของไทยเนี่ยทุกคนคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้ไทยเสียอธิปไตยไหม จากแนวทางเหล่านี้จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้มาจากการที่เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีความมั่นคงของจีนหลิวจงอี้ได้เข้าหารือกับเลขานุการรัฐมนตรีกลาโหมซึ่งวันนี้ตามรายงานก็จะเข้าหารือกับคุณภูมิธรรมเวชยชัย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่สำคัญแล้วก็เป็นรายละเอียดที่ออกมาแล้วแหละก็คือการที่ผู้ช่วยรัฐมนตรีหลิวจงอี้ของจีนได้ยื่นข้อเสนอ4ข้อมาถึงไทยนะครับ นี่ ยื่นข้อเสนอ4ข้อมาถึงไทยเลยว่าขอให้ไทยช่วย4ข้อนี้ ข้อ1เสริมสร้างกลไกไตรภาคีภายใต้อำนาจอธิปไตยและกฎหมายท้องถิ่นในอนาคตอาจเพิ่มสมาชิกขอให้ไทยเป็นเจ้าภาพจัดประชุมเตรียมความพร้อมและประชุมที่เป็นทางการตามที่ไทยกำหนดจีนจะพร้อมสนับสนุนข้อ1ก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องของการเสริมสร้างความร่วมมือก็ดูจะปกติ 2มาตรการตัดไฟสัญญาณอินเทอร์เน็ตและน้ำมันเชื้อเพลิงเกิดผลเป็นรูปธรรมได้รับการยอมรับจากนานาชาติขอให้ไทยดำเนินการต่อแม้จะมีการเรียกร้องจากฝ่ายพม่าให้ยกเลิก ข้อนี้ก็ชัดเจนในตัวของมันนะครับจีนขอให้เดินหน้าตัดน้ำมันตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตฝั่งนู้นต่อข้อ3ผู้ช่วยรัฐมนตรีหลิวจงอี้ส่งผ่านมาว่าเป็นข้อเสนอของจีนบอกว่าให้การสกัดกั้นควบคุมพื้นที่ไม่ให้อาชญากรหลบหนีหรือว่าเคลื่อนย้ายไปพื้นที่อื่นก็เป็นข้อเสนอรูปธรรมนะครับบอกว่าคุณก็ต้องช่วยไม่ให้กลุ่มคนเหล่านี้หนีไปที่อื่นได้ แต่ข้อ4เนี่ยแหละครับข้อ4ที่นำมาสู่ข้อถกเถียงที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวันนี้เลยครับเพราะว่าข้อ4เนี่ยบอกว่าให้ไทยช่วยเหลือในการส่งกลับคนจีนให้มีการกำหนด point of contact ทั้งฝ่ายไทยฝ่ายจีนและฝ่ายพม่า โดยฝ่ายจีนจะส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบข้อมูลและขนย้ายจากพม่า จากนั้นพอขนย้ายจากฝั่งพม่าแล้ว ก็จะส่งไทย แต่การส่งไทยในที่นี้เป็นการส่งไทย ในการอำนวยความสะดวก เท่านั้นนะครับเป็นการอำนวยความสะดวกตั้งแต่ชายแดนก็คือตั้งแต่เข้าประเทศไทยมาจนถึงสนามบินเลย ก็มีการร้องขอให้ไทยดูแลอำนวยความสะดวกจากชายแดนถึงสนามบินพอถึงสนามบิน ก็จะมีเครื่องบินจีนมารับกลับเองครับโดยมีรายงานระบุนะครับว่าทางการจีนได้มีการแจ้งแล้วว่าการรับคนจีนที่ผ่านแดนมาจากฝั่งพม่าเนี่ยจะใช้เครื่องบินพาณิชย์เช่าเหมาสามารถรองรับได้วันละ6เที่ยวบินแต่ละเที่ยวบินจะมีคนจีนที่ถูกส่งตัวกลับ50คนและเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ดูแลความปลอดภัยจำนวน100นายขนคนกลับได้วันละไม่เกิน300คน โดยมีการประสานงานตั้งแต่เมื่อวันที่17กุมภาพันธ์แล้วนะครับโดยสถานทูตจีนได้หารือกับกระทรวงการต่างประเทศบอกว่าการส่งกลับคนจีนซึ่งจะเริ่มต้นในวันที่20กุมภาพันธ์นี้จะส่งกลับ200คนโดยสายการบิน Southern China และมีการประสานงานกับทางแม่สอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ตรงนี้แหละครับที่เป็นจุดเริ่มต้นเป็นชนวนในการพูดคุย ในวันนี้ทั้งวันเลยแล้วก็มีเสียงมีความคิดเห็นต่างๆนานาที่เกิดขึ้นแล้วก็ชวนไปประเด็นพูดคุยในวันนี้ด้วยเพราะว่าหลายคนก็มองว่าโอ้โห จีนดำเนินการหมด ไทยเราแม้จะเป็นข้อดีไม่เสียทรัพยากรอะไร แล้วก็อาจจะต้องพูดถึงความไว้วางใจเจ้าหน้าที่ด้วยในการทำงาน แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งเราก็จะไม่มีสิทธิ์ไม่มีโอกาสในการขยายผลคนเหล่านี้เลยนะ แล้วนี่เป็นเรื่องอธิปไตยด้วยหรือเปล่ามีหลายคนพูดเรื่องนี้นะครับคนหนึ่งที่ออกมาพูดเรื่องนี้ก็คือรังสิมันต์โรมที่ออกมาบอกเลยนะครับว่านี่ไม่ใช่ทิศทางที่ดีในการส่งตัวแก๊งคอลเซ็นเตอร์กลับประเทศโดยตรง โดยคุณรังสิมันต์โรม ออกมาพูดในวันนี้นะครับ บอกว่าการไม่คัดแยกเหยื่ออาชญากรเนี่ยถือเป็นเรื่องใหญ่และไม่มีประโยชน์สำหรับประเทศไทย คุณรังสิมันต์บอกว่านี่เป็นเรื่องใหญ่มากครับถ้าคนที่เคยอยู่ในแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะถูกส่งตัวไปประเทศต่างๆโดยไม่ผ่านกระบวนการคัดแยกเหยื่ออาชญากรเพราะนั่นหมายความว่าเราจะไม่มีข้อมูลสำคัญที่จะนำไปใช้เพื่อจัดการกับบรรดาอาชญากรต่างๆที่จะนำไปสู่การทลายโครงสร้างอย่างถอนรากถอนโคนได้ คุณรังสิมันต์บอกว่าถ้ากระบวนการของเราไม่แม้แต่เก็บข้อมูลอัตลักษณ์หรือ Biometrics ต่อไปในอนาคตพวกนี้ก็จะสามารถกลับมาที่ประเทศไทยได้ด้วยซ้ำคุณรังสิมันต์บอกว่าทำราวกับว่าเรื่องพวกนี้ไม่เคยเกิดขึ้นนะและอาจจะรวมไปถึงอาจจะใช้พาสปอร์ตของสัญชาติอื่นเดินทางผ่านเข้าประเทศไทยเพื่อก่ออาชญากรรมต่อไปด้วย คุณรังสิมันต์เรียกร้องไปยังรัฐบาลแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเกี่ยวข้องกับความมั่นคงปลอดภัยของประชาชนชาวไทย คุณรังสิมันต์บอกว่าท่านปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไม่ได้เด็ดขาดท่านรับผิดชอบไม่ไหวหรอกครับ นี่เราจะปล่อยโอกาสให้การทำข้อมูลเครือข่ายอาชญากรรมครั้งใหญ่หลุดรอดมือของเจ้าหน้าที่รัฐไทยไปได้อย่างไร เราจะไปหวังพึ่งประเทศอื่นให้มาจัดการปัญหาอาชญากรรมไม่ได้ผลประโยชน์ของคนไทยประเทศไทยต้องจัดการเองคุณรังสิมันต์ทิ้งท้ายว่าจะมีการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในวันพรุ่งนี้ก็คือ 20 กุมภาพันธ์ พร้อมย้ำว่านี่ไม่ใช่ทิศทางที่ดีเลยนะครับ อีกคนหนึ่งที่พูดเรื่องนี้ ก็เป็นสสฝ่ายค้านแต่ว่าเป็นสสฝ่ายค้านที่ติดตามเรื่องนี้มาตลอดเช่นเดียวกันนะครับก็คือคุณกนวีสืบแสงสสบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรมโพสต์ข้อความในเรื่องนี้บอกว่าปล่อยจีนเอาคนขึ้นเครื่องบินผ่านไทยโดยไม่ผ่านตม.ไทยระวังเจอละเว้นปฏิบัติหน้าที่นะครับ การที่จีนขอไทยนำตัวชาวจีนไปดำเนินคดีที่จีนทันทีหลังจากถูกส่งตัวผ่านสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาจากชเวโกโกเมียวดีโดยไม่ผ่านกระบวนการใดๆของไทยอาจไม่ใช่เรื่องง่ายตามที่ตกลงกับจีนเพราะหน่วยงานไทยอย่างเช่นสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองอาจผิดมาตรา157ได้รัฐบาลจะทำยังไง คุณกนวีโพสต์บอกว่าตามความตกลงไทยจีน ที่จะนำตัวคนจีนที่อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ขบวนการนำพาและค้ามนุษย์ทันทีโดยส่งตรงจากสนามบินแม่สอดไปจีนเลยโดยไม่ทำอะไรมันจะทำให้ไทยขาดข้อมูลและหลักฐานเชิงประจักษ์ในการมัดตัวขบวนการชาวจีนครับและหลักฐานเชื่อมโยงขบวนการไทยเทาไทยดำอีกด้วย และที่สำคัญอาจส่งผลกระทบต่อเจ้าหน้าที่รัฐฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา157อีก รัฐบาลจะละเลยปิดหูปิดตาให้แก๊งมาเฟียในไทยไม่ถูกดำเนินคดีแถมยัดเยียดให้ข้าราชการตำรวจของสตม.โดนคดีไปด้วยเอาให้ดีนะครับทั้งขึ้นทั้งร่องยอมจีนแถมลงดาบเจ้าหน้าที่ไทย คุณกนวีบอกว่าถ้ายังยืนยันจะส่งกลับชาวจีนกลุ่มนี้ให้ได้รัฐมนตรีมหาดไทยต้องเสนอคณะรัฐมนตรีให้ใช้มาตรา 17 ของพรบตรวจคนเข้าเมืองเพื่อยกเว้นการกระทำความผิดของคนจีนทั้งหมดเกี่ยวกับการเข้าออกอยู่อย่างผิดกฎหมายก่อนแล้วถึงส่งตัวได้ คุณกนวีชี้ทางเลยนะครับแล้วคุณกนวีก็บอกว่าจะทำอะไรอย่าเร่งครับทำให้รอบคอบมันกระทบกันไปหมดคนผิดก็ไม่ได้รับผิดตามกระบวนการยุติธรรมไทยแถมไม่สามารถสาวถึงแก๊งไทยที่ช่วยเหลือและอยู่เบื้องหลังขบวนการเหล่านี้สุดท้ายเจ้าหน้าที่ไทยต้องรับผิดอีกต่างหาก แต่อย่างไรก็ตามคุณกนวีบอกว่าอย่าลืมพิมพ์ลายนิ้วมือทุกคนก่อนออกนะครับพวกจีนนี่อย่าละเลยทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตามใจพี่ใหญ่เพียงอย่างเดียวเลยครับ นี่เป็นคนที่สอง ที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับอีกคนหนึ่งที่พูดถึงเรื่องนี้ก็คือคุณฟูดี้พิสุวรรณนะครับโพสต์ข้อความบอกว่าเรื่องการที่ประเทศจีนส่งเครื่องบินมาขนคนกลับผ่านไทยโดยไม่ได้ให้เราได้คัดกรองไม่ได้สัมภาษณ์เก็บหลักฐานรับรู้อะไรไม่ได้เลยนี่เรื่องใหญ่มากในเชิงการต่างประเทศเสมือนเป็นการละเมิดอำนาจอธิปไตยของไทยจริงๆแล้วรัฐบาลรับผิดชอบมีความเสี่ยงโดนมาตรา119ควรจะมี paperwork อะไรเป็นหลักฐานการกลับเข้าเมืองของคนจีนพวกนี้ไว้บ้าง คุณฟูดี้บอกว่าเอาจริงๆมาตรานี้มีปัญหาพอๆกับมาตรา112จะใช้ยังไงก็ได้โทษก็โหดเกินไป คุณฟูดี้บอกว่ามาตรา119เนี่ยผู้ใดกระทำการใดๆเพื่อให้ราชอาณาจักรหรือส่วนหนึ่งส่วนใดของราชอาณาจักรตกไปอยู่ใต้อำนาจอธิปไตยของรัฐต่างประเทศหรือเพื่อให้เอกราชของรัฐเสื่อมเสียไปต้องระวังโทษประหารชีวิต หรือจำคุกตลอดชีวิตนะครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.